อยู่ อยู่อยู่ครับปลากรายจิบอยู่ ปลากรายจิบ เห็นขึ้นหลายทีแล้วตัวใหญ่ด้วย โดดโดดโดด โดด จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยเห็นขึ้นหลายทีแล้ว
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
ให้น้องไปเอาให้ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ เห็นขึ้นหลายรอบแล้วโดนจนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดนี่ติดนี่
เอามือดัน gripper ไว้ บีบคอมันนะ บีบข้างเทิงอ่ะ เออระวังเหงื่อเด้อ สั่งเอาแต่ gripper นั่นนี่เพราะอันตราย หนีบรอยมันบ่บ่เฮ็ดสายตึงแล้วเด้ ย่านเหงื่อดีดใส่ เฮ้ยไม่เล็กนะครับได้ไซส์อยู่ <laughs> ผู้หนึ่งก็ยื่นมือผู้หนึ่งก็ย่างถอย เดี๋ยวจะปล่อยสายก่อน เออตัวสวยอยู่เดี๋ยวขออนุญาตวัดเลยแล้วกันครับ อ่ะ
เอ้ย ตัวนี้ไงที่หาตีปลากายอยู่
เกือบหลุดแล้ว
มินมัน
มินละ หลุดแล้วนี่ เหยื่อตัวเดิมครับ โอ้โหอันนี้หอยเฉียวจะดูดหรอก
โอ้เงี้ยของญี่ปุ่น
เดี๋ยวมาวัดไซส์กันหน่อย ปลากายตัวนี้ ตัวสั้นแท้แต่ยังอ้วนอ่ะ มาหาปลาชะโดไซส์มาเจอปลากายเนาะ ชะโดก็ตีแหละครับแต่ว่ามันกัดไม่โดน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา หกแปดครับผม โอ้โหหนักตึงเลย กับไซส์ปลา ยี่สิบหกจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้เป็น ปลาแปลกเกินไซส์ครับผม เกิน ปลามันงออยู่แล้วครับ เกินมานี่เลย เกินท่อคัน วี แบท รีเวนเจอร์ ลอก วี แบท ดี ซี เอ็กซ์ ครับผมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านเบิดดีไหม อาการท่านเบิดตัว อ่าโอเค ลงมาแล้วครับ
สองโลเจ็ดสองโลแปด
หน่อยก็ตัวนั่นครับ เพราะว่ามันสั่นมากเลย
พอดีกินครับ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ ปลากับบนี่ โอเคสองโลเก้าเป๊ะ